ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาไปทำการทำงาน ทำงานมือแรกน้ำประปาแตกไหลรั่วไหลร่วงได้พอนะ ท่านผู้ชมเอ้ย คือโปโก้ทำงานมือแรกน้ำประปาแตกไหลรั่วไหลร่วง อยู่ตรงบริเวณนี้เอามาลือปลา ลือปลาให้เสียใหญ่ใจสปอร์ต เสียจากประเทศจีนเนาะเดี๋ยวนี้เอา เอามาซื้อที่ที่ถมดินสร้างโรงงานเนาะ โมอับจริงเดี๋ยวนี้พวกเรา จดจาดจดจานเขาที่ไปไหน เติมน้ำมันมาแล้ว สองร้อยลิตร สองร้อยลิตรไปแล้วเมื่อเช้านี่สายให้ลิตรแตก งานเขา โอ้ จาดจดจาดท่านผู้ชมเอ้ย หาอยู่หากินหนาฝนบ่นะ น้ำไหลรั่วไหลร่วงไป มาประมาณก็ต้องมานละเอา เอฟซีเอาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆสุขทุกคนครับผม